วิธีทำให้ผิวขาวเร่งด่วนภายใน 3 วัน ข้อที่ 5 นะคะ กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น สตรอเบอรี่ ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตแนะนำเป็น 70% ขึ้นไปนะคะ อะโวคาโด พวกถั่วแดง ถั่วเหลือง เชอร์รี่ ข้อที่ 4 นะคะ ป้องกันผิวของคุณจากมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่นพวกแสงแดดและฝุ่นฟันต่างๆ หรือหลอดไฟหน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอคอมพิวเตอร์ แสงเหล่านี้ก็ทำลายผิวได้นะคะ ข้อที่ 3 ขัดผิวเป็นประจำนะคะ ก่อนนอนหรือก่อนลงครีม ข้อที่ 4 ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เป็นประจำทุกๆวันเลย ข้อที่ 5 ใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะคะ ลองเอาเคล็ดลับไปทำแล้วเป็นอย่างไรก็แชทมาบอกกันได้นะคะ ดีใจที่ได้แบ่งปันข้อมูลดีๆ และขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมมาโดยตลอดขอบคุณมากค่ะ